รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค หรือ Education Hub เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับนานาชาติ และเตรียมความพร้อมให้นักเรียนไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และประชาคมโลก รวมถึงการรองรับนักเรียนต่างชาติด้วย คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี เพื่อมาดูการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษโปรแกรมนานาชาติหลักสูตรแคมบริดจ์เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาคตามไปดูกันเลยค่ะ
สืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต้องการจะเปิดโรงเรียนในหลักสูตรนานาชาติเพิ่มขึ้น 1 โรงในกรุงเทพนะครับ เดิมทีเนี่ยจะมี 1 โรงอยู่แล้วที่ฝั่งพระนคร ทางสพฐก็คิดว่าน่าจะมีอีกสักโรงหนึ่งในฝั่งธนก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาสำรวจดูว่าโรงเรียนไหนมีความพร้อมที่จะเปิดโครงการนานาชาติของหลักสูตรเคมบริดจ์นะครับ หลังจากที่เขามาสำรวจเรียบร้อยแล้วก็เราเป็น1ใน 3 โรงเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าควรจะเปิดเป็นหลักสูตรเคมบริดจ์ได้ ในที่สุดเขาก็คัดเหลือ1โรงก็เลือกที่จะมาเปิดที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะครับ
Enough because there are more students than I anticipated.
สำหรับโปรแกรมนานาชาติเนี่ยเราพยายามที่จะใช้ครูต่างประเทศเข้ามาเป็นครูผู้สอนให้ได้มาตรฐานตามที่เคมบริดจ์วางไว้นะครับ
It is
แต่บางวิชาเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนไทยที่จบการศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกจากต่างประเทศเข้ามาช่วยสอนได้ในบางวิชาครับ สำหรับผลสัมฤทธิ์ของเด็กที่เรียนในหลักสูตรโครงการนานาชาติเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนของเด็กเนี่ยความเก่งความสามารถมันแตกต่างกัน แต่ทุกคนจะมีมูลค่าเพิ่ม คนที่มีทักษะทางภาษามาน้อยก็จะเพิ่มขึ้น คนที่มีมาปานกลางก็จะเพิ่มขึ้น คนที่มีมากก็จะเพิ่มขึ้น รวมๆแล้วก็เป็นที่พึงพอใจของผู้ปกครองนะครับ
That inside of the
We don't have the parasites or
Which is like a liquid.
คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อคะทำไมถึงอยากให้ลูกมาเรียนโปรแกรมนานาชาติคะ
คือความตั้งใจคืออยากให้ลูกเนี่ยเขาเตรียมตัวเวลาเขาไปเรียนในระดับที่สูงขึ้น จะได้มีความเข้าใจทางด้านภาษา ในอนาคตเนี่ยหากถ้าเขาต้องการจะไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือไปเรียนต่อในต่างประเทศ ทางเขาจะได้เลือกได้หลากหลาย ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่จำเป็น
ค่ะ
ในการที่จะเตรียมตัวค้นพบตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร นะครับ
เรามองอย่างนี้ค่ะมองว่าการลงทุนอะเรื่องการศึกษาเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้ม แล้วก็หลังจากได้เรียนไปแล้วเนี่ยคุ้มที่สุด เพราะว่าอย่าลืมว่าเด็กตอนนี้เขาเป็นเจ้าของประเทศต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้เขาแกร่งตอนนี้หรือให้เขาได้เรียนรู้ตอนนี้ต่อไปแล้วนานาชาติเราต้องไปต่อสู้ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนานาชาติอีกด้วยการที่จะส่งอินเตอร์เนี่ยทุกคนก็อยากเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเอ๊ะถ้ามีโรงเรียนซึ่งเป็นตัวเลือกโปรแกรมใช้ได้ แล้วก็ผู้บริหารดีจ่ายไม่เยอะเท่าอาจจะสักครึ่งหนึ่งเราก็ตัดสินใจให้ลูกเราลงเรียนรายการนี้เลย
และนี่ก็คือ International Program ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี สัปดาห์หน้าจะเป็นที่ไหน อย่าลืมติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การปฏิรูปเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวก็คือการเรียนแบบเนื้อหาจำเนื้อหาแข่งขันเนื้อหาสอบเนื้อหาวัดเนื้อหาซึ่งเราเลยไปผูกติดว่าเนื้อหานั้นมันคือหลักสูตรแต่เมื่อ50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลักสูตรมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนจากหลักสูตรที่เน้นเนื้อหาเนี่ยมาเน้นมาตรฐานแทนเน้นตัวชี้วัดแทนเน้นความสามารถหรือสมรรถนะแทนการท่องจำเนื้อหาแต่ในขณะนี้เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เราต้องมาทำความเข้าใจใหม่คำว่าหลักสูตรในปัจจุบันนั้นเนี่ยหมายถึงแผนการจัดประสบการณ์ในการให้ผู้เรียนสร้างความรู้นะครับแต่คนไทยยังเข้าใจว่าหลักสูตรคือเนื้อหาทุกครั้งที่ปรับหลักสูตรคือปรับเนื้อหาถ้าเราขืนเดินแบบนี้อีกประเทศไทยเราจะติดกับและเราจะเดินต่อไปข้างหน้าอีกไม่ได้เลย